รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom ModernFamily บ้านนี้มีทุกอย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาของรายการ Modern Mom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่างเลยนะครับ
Modern Mom Modern Family ค่ะ รายการที่จะเติมเต็มเรื่องการเลี้ยงลูกนะคะ ตั้งแต่เด็กวัยศูนย์ถึงหกขวบเลย
โอ้นี่นี่
รวมถึงการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของสมาชิกในครอบครัวด้วยค่ะตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ใช่เลย
เราจะเน้นเนื้อหาเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กตามธรรมชาติค่ะ
โอ้เพราะว่าตอนนี้ปัญหาของการเลี้ยงลูกนะครับ ส่วนใหญ่พ่อแม่จะชอบเอาลูกตัวเองเนี่ยไปอ้างอิงกับลูกบ้านคนอื่น
ค่ะ ใช
เห็นเขาทำอะไรได้
่
ลูกต้องทำให้ได้บ้างนะไปเร่งเร่งเร่งเด็กเร็วเกินไป
ใช่เกิดการ เปรียบเทียบมากเกินไป
เปรียบเทียบเกินไป ฉะนั้นเนี่ยนะครับเด็กๆก็จะเครียดด้วยแล้วก็ไม่มีความสุขเลยแหละครับ ถ้าคุณไปอ้างอิงแบบนั้นนะครับ
จริงค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ปัญหาที่เราเจอบ่อยมากๆเลย
ฮะ
คือพ่อแม่เนี่ยผลักดันให้ลูกเนี่ยทำทุกอย่างเร็วเกินไป ไม่ว่าจะ
อืม
ลูกอาจจะครึ่งเล็กๆอยู่เลย แต่จะพยายามจะให้เขียนให้ได้เลยหรือว่าต้องอ่านให้ได้นะลูก
อา อา
ต้องพูดให้ได้ ต้องทำให้ได้
อา
คือเวลาเราพุชลูกมากเกินไปนะคะ จะส่งผลกระทบด้านลบให้กับเด็กๆในอนาคตได้
โอ้โฮ
เด็กๆเนี่ยโตขึ้นมาอาจจะกลายเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียน ไม่สนใจในการเรียนก็ได้
คุณแม่รู้พ่อหนุ่ยขนลุกไปหมดเลยต้องกลับไปแก้แล้วล่ะ
ค่ะ ทำไมคะ
ผมพยายามผลักดันลูกให้เป็น
ทำไมคะ
Taylor Swift ผมต้องเลิกวิธีการนี้แล้ว
<laughs> ยังไงคะแบบอัดเพลงทั้งวันทั้งคืน
นะ อัดเพลงใส่ตลอดเลย หวังว่าจะโตไวไง ไม่ได้นะฮะ
<laughs> ไม่ดีค่ะ
<laughs> ดังนั้นนะครับ การเข้าใจธรรมชาติของลูก รวมไปถึงการส่งเสริมเรื่องของพัฒนาการ ความถนัด แล้วก็ความชอบของเด็กนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ เราจะมารู้เรื่องนี้กันตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยครับ
ค่ะ และเนื้อหาตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะครอบคลุมหลายๆอย่างค่ะ ทั้งเด็กเล็กๆนะคะ รวมถึงเด็กปฐมวัยด้วยผ่านหลากหลายรูปแบบเลย
อืม อา
จะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้เราไปชมไฮไลท์กันดีกว่าค่ะ
วันนี้ครับผมก็มีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องลูกกินยากมาฝาก เมนูที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือไข่ม้วนญี่ปุ่นครับ
เบลให้ความสำคัญกับการทำกิจกรรมกับลูกในทุกๆกิจกรรมนะคะ พัฒนาการของน้องนินจาตอนนี้นะคะ เริ่มเดินได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ
ช่วง Kids Discovery World ประจำสัปดาห์นี้ กับกิจกรรมที่มีนิทานมาเป็นสื่อหลัก ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ภาษาไทย ที่จะช่วยให้เด็กๆ เข้าใจและจดจำพยัญชนะไทยได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ
เรามาเริ่มต้นช่วงแรกกันที่ช่วง The Little Wonder นะคะ เด็กเล็กนั้นยังไม่สามารถที่จะสื่อสารความต้องการของตัวเองได้ออกมาเป็นคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ดั่งใจอะไรก็จะใช้วิธีการร้องไห้ค่ะ ซึ่งยิ่งเป็นเรื่องยากสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่จะคาดเดาว่าสรุปแล้วน้องๆนั้นต้องการอะไรกันแน่ค่ะ วันนี้ในช่วง The Little Wonder ฮารุจะขอเสนอกิจกรรม Baby Sign เพื่อเด็กเล็กค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะสามารถทำให้เด็กๆสื่อสารความต้องการง่ายๆ ให้คุณพ่อคุณแม่รู้ได้ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
The Little Wonder สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร ช่วง The Little Wonder ช่วงที่จะนำเสนอกิจกรรมกลุ่มสำหรับคุณแม่ลูกเล็กวัย หนึ่งถึงสาม ขวบ และผู้เชี่ยวชาญ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพเด็ก Baby Genius ค่ะ กับครูปุ้ยสุพรรษาที่จะมาชวนคุณแม่ทำกิจกรรม Baby Sign กันค่ะ เริ่มมีครอบครัวทางบ้านสามครอบครัวเช่นเคย คุณแม่แพรและน้องซาซา คุณแม่แนนและน้องโซเรียว และคุณแม่วิกับน้องมาร์ชค่ะ
สวัสดีค่ะในวันนี้ครูปุ้ยมีกิจกรรมพื้นฐานของการสื่อสารของเด็กที่ยังพูดไม่ได้มาฝากกันนะคะ กับภาษาท่าทางที่จะทำให้เราสื่อสารกับลูกได้อย่างเข้าใจค่ะ นั่นคือ Baby Sign นั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากคำง่ายๆกันก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นป๊าป๊าหม่าม้าหรือกินนมค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาเริ่มจากท่าแรกกันเลยนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยเข้าใจว่าการที่เราจะเรียกคุณแม่นะคะ หรือมาม่าเนี่ยควรจะต้องทำท่าแบบไหนนะคะ เริ่มจากคุณแม่นะคะ ใช้มืออวางมือในลักษณะนี้นะคะ ใช่ค่ะ แล้วจิ้มไปเบาๆนะคะที่คางค่ะ จากนั้นนะคะพูดว่าหม่าม้า หม่าม้า พูดซ้ำๆบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะจดจำและนำไปใช้ได้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าคุณพ่อนะคะ หรือว่าป๊าป๊านั่นเองนะคะ คุณแม่ใช้ค่ะวางมือในลักษณะเดิมนะคะ ยกขึ้นสูงนิดนึงค่ะ แล้วพูดนะคะป๊าป๊า ป๊าป๊า ค่ะท่าสุดท้ายในวันนี้นะคะ คือน้องๆเนี่ยจะบอกให้เรารู้นะคะ เวลาที่เขาหิวนมนะคะ จะต้องทำท่าแบบไหนนะคะ ง่ายๆค่ะ คุณแม่ยกมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ กำเบาๆนะคะ แล้วพูดนะคะว่านม นม นม ท่านี้นะคะ เมื่อเด็กๆหิวนมนะคะ เขาจะทำท่านี้บอกเราใช่ค่ะ ค่ะ หรือคุณแม่นะคะจะใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ในการสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกก็ได้นะคะ เพียงแต่เปลี่ยนจากคำว่านมเป็นคำว่า milk milk milk
จากที่คุณครูได้สอนน้องให้ทำท่าต่างๆนะคะ น้องก็ สามารถที่จะสังเกตแล้วก็พยายามที่จะทำตามที่เราสอนได้นะคะ แต่ถึงว่าวันนี้เป็นครั้งแรกน้องทำได้ไม่ดี แต่ก็พยายามที่จะทำแล้วก็จดจำค่ะ
คุณแม่ทางบ้านที่อยากจะเล่น Baby Sign กับน้องก็คืออยากจะให้พูดไปแล้วก็ประกอบท่าทางไปด้วยเพราะว่าจะทำให้น้องเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับกิจกรรม Baby Sign วันนี้นะคะ น้องมัชก็ยังไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่เพราะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ลองฝึกกับน้อง ก็อยากให้คุณแม่คุณแม่ทางบ้านนะคะ ที่สนใจจะฝึก Baby Sign กับน้อง ก็มีความอดทน แล้วก็ค่อยๆฝึกน้องก็จะเข้าใจในที่สุดนะคะ
หลังจากทำกิจกรรมแล้ว ควรดูแลความสะอาดร่างกายของลูกน้อยด้วยสบู่เหลวเดอร์มาพอน Organic Evening Primrose Oil ที่อุดมไปด้วยกรดไขมันจำเป็น เพื่อบำรุงผิวที่อ่อนโยนให้นุ่มชุ่มชื่น และช่วยคงความสมดุลและปกป้องน้ำหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาติที่มีกลิ่นหอมสดชื่นด้วยนะคะ
ModernMom ModernFamily บ้านนี้มีทุกอย่าง
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับในช่วงสูตรป๊าป๊าหน้ามัมในช่วงนี้นะครับเป็นเวทีเปิดกว้างเลยให้กับคุณพ่อจากทางบ้านสมัครเข้ามาแสดงความรักความห่วงใยที่มีต่อสมาชิกตัวน้อยผ่านการเข้าครัวทำอาหารซึ่งถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานในครอบครัวนะครับ คุณผู้ชมว่าไหมครับว่าเด็กเนี่ยเมื่อเขาย่างเข้าสู่วัยสองขวบนะครับเขาจะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเริ่มที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้นอะไรที่เคยชอบทานอยู่ดีๆก็ไม่ทานซะงั้นแหละครับแหมไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ยังเป็นธรรมชาติของเขาคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งกังวลใจไปให้มากครับในช่วงสูตรป๊าป๊าหน้าหม่ำในวันนี้คุณพ่อจากทางบ้านภูมิใจนำเสนอเมนูไข่ฮ่ามาดูสิครับว่าเมนูไข่เนี่ยจะจูงใจให้เด็กเล็กหรือลูกๆเราเนี่ยอยากจะทานอาหารมากขึ้นขนาดไหนเอาละหน้าตาจะเป็นอย่างไรและมีวิธีการอย่างไรบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
ช่วงสูตรป้าป้าหน้าหม่ำสนับสนุนโดยกระดาษอเนกประสงค์แม็กซ์โม สูตรป้าป้าหน้าหม่ำเดือนกุมภาพันธ์นี้พบกับป้าป้าหมูที่ขออาสาเข้าครัวแทนคุณแม่เพื่อมอบความรักความห่วงใยให้กับลูกน้อยผ่านการเข้าครัวทำอาหารตลอดเดือนแห่งความรักนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊าป๊าหมูจิรัตน์ครับ เป็นคุณพ่อของน้องภูมิครับ ตอนนี้น้องภูมิเนี่ยอายุหนึ่งขวบสิบเดือน ตอนที่ผมทราบว่าแฟนของผมตั้งครรภ์อ่ะผมก็ขออาสาเขาครับว่าจะเป็นคนดูแลลูกเองรวมถึงเรื่องอาหารการกินด้วยครับ เพราะว่าอาหารที่ดีและมีประโยชน์เนี่ยจะช่วยให้เขาเติบโตอย่างแข็งแรงครับ แล้ววันนี้ครับผมก็มีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องลูกกินยากมาฝาก เพราะว่าเด็กในวัยสองขวบเนี่ยจะห่วงเล่นมากกว่าห่วงกินครับ เมนูที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือไข่ม้วนญี่ปุ่นครับ จะใช้ไข่ไก่ครับที่หาได้ง่ายแล้วก็มีโปรตีนสูงครับ ในส่วนผสมอื่นๆจะมีอะไรกันอีกบ้าง ไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เริ่มจากนำปูอัดครับ มาลวกในน้ำเดือดให้สุกก่อนครับ หลังจากนั้นครับนำมาพักไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำไข่ไก่ครับจำนวนประมาณสี่ฟอง มาตอกลงในชามนะครับ จากนั้นครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลทรายแดงสองช้อนชาครับ เมนูนี้ครับจะช่วยบำรุงสมองให้กับเด็กๆครับเพราะว่าในไข่ไก่มีสารเลซิตินและวิตามิน บี อยู่มากครับถึงขั้นตอนต่อไปครับตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับเทไข่ลงไปเล็กน้อยครับแล้วเกลี่ยให้ทั่วกระทะครับ รอจนไข่เริ่มสุกนะครับเราก็จะมาวางปูอัดกันนะครับ แบบนี้ครับแล้วเราก็เริ่มม้วนครับม้วนจนเป็นโรลก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็เทไข่เพิ่มลงไปครับ พอไข่ชั้นที่สองเริ่มสุกนะครับเราก็มาม้วนต่อเลยนะครับแบบนี้นะครับพักไว้สักครู่ครับให้เย็นสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งจานกันครับ หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนะครับว่าจะรสชาติดีแค่ไหน หืมรสชาติดีทีเดียวเลยครับผมเชื่อว่าเด็กๆที่ทานยากจะไม่ปฏิเสธอาหารจานนี้แน่นอนเลยครับต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspiration ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำผมป๊าป๊าหมูจิรัตน์ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับบ๊ายบายครับ
คุณพ่อท่านใดที่สนใจร่วมนำเสนอเมนูเด็ดเคล็ดลับสำหรับลูกน้อยกับช่วงสูตรปะป๊าหน้าหม่ำ เพียงเขียนแนะนำตัวเองพร้อมส่งรูปถ่ายหรือส่งเป็นวิดีโอคลิปความยาวไม่เกิน สอง นาที มาตามอีเมลและ inbox เฟซบุ๊กด้านล่างนี้ครับ
ModernMom ModernFamily บ้านนี้มีทุกอย่าง
กลับมาสู่ช่วง Family Update ครับ ในช่วงนี้เราจะมารีวิวเรื่องราวความรู้ที่น่าสนใจ เทคโนโลยี แหล่งท่องเที่ยว เทรนด์สำหรับเด็กและครอบครัวนะครับ เพื่อจะเป็นข้อมูลสำหรับการเลี้ยงดูลูกอย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ คุณผู้ชมทราบไหมฮะว่าระยะเวลาการแปรงฟันที่ถูกต้องและดีที่สุดอยู่ที่ สาม นาที ส่วนใหญ่นี่แปรงกันไม่ถึงแล้วครับ ฉะนั้นยุคนี้ครับก็เลยมีคนคิดค้นแอปพลิเคชัน ช่วยให้เด็กๆ สามารถแปรงฟันอย่างสนุกสนาน และที่สำคัญแปรงได้ครบเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเราดูพร้อมกันเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Family Update ค่ะ ช่วงนี้จะมารีวิวเรื่องใกล้ตัวให้ทราบกันที่เกี่ยวข้องกับเด็กและครอบครัว ทั้งเรื่องเทคโนโลยี เทรนด์การเลี้ยงลูก และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ รวมถึงใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการรับมือการเปลี่ยนแปลงของโลกและธรรมชาติรอบตัวนั่นเองค่ะ และเรื่องที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้เหมาะกับเด็กวัยซนที่เบื่อการแปรงฟันค่ะ นั่นก็คือแปรงสีฟันไฮเทคค่ะ แปรงสีฟันที่ว่านี้ก็คือกรัมเพค่ะ ที่จะทำให้เด็กๆแปรงฟันได้อย่างสนุกสนาน แปรงสีฟันนี้จะติดเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวของแปรง และจะมีการเชื่อมโยงกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธ โดยมีแอปพลิเคชัน สาม อย่าง ที่สร้างประสบการณ์แปลกใหม่ในการแปรงฟันนั่นเองค่ะ กัมเพ ถูกคิดค้นขึ้นจากผลวิจัยว่าการแปรงฟันที่ดีควรใช้เวลาอย่างน้อย สาม นาทีค่ะ จึงสร้างสรรค์วิธีการที่จะสร้างสุนทรียะในการแปรงฟัน และช่วยให้ผู้แปรงฟัน ฟันสะอาดได้ทั่วถึง โดยนอกจาก สาม แอปพลิเคชันข้างต้นแล้ว แปรงสีฟันไฮเทคนี้ยังสามารถเก็บสถิติรูปแบบการแปรงฟัน ระยะเวลาการแปรงฟันทั้งรายวันและรายสัปดาห์ เพื่อประเมินประสิทธิภาพในการแปรงฟันของผู้ใช้ในแต่ละคนได้อีกด้วยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่ Family Update นำมารีวิวให้ชมกัน สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาอัปเดต อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลสุพัชยาบุญยสุขานนท์นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าเจ้าตัวเล็กค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่จะนำเสนอเคล็ดลับการดูแลลูกน้อยวัย ศูนย์ถึงสาม ขวบนะคะ ผ่านประสบการณ์ตรงของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ และตลอดเดือนแห่งความรักนี้นะคะ เบลก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงดูน้องนินจาให้ได้ทราบกันค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง เรื่องเล่าเจ้าตัวเล็ก สนับสนุนโดย นมแพะ ดี จี สาม Advance
ตอนนี้น้องนินจากำลังอยู่ในวัยซนเลยค่ะ เบลให้ความสำคัญกับการทำกิจกรรมกับลูกในทุกๆกิจกรรมนะคะ การได้อยู่กับเขาและได้เห็นพัฒนาการของเขาในทุกๆวันทำให้เราได้เห็นการพัฒนาการอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติค่ะ พัฒนาการของน้องนินจาตอนนี้นะคะ เริ่มเดินได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ โดยช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่มั่นคงนัก ชอบเกาะเดินจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง แต่ตอนนี้กล้ามเนื้อในการทรงตัวแขนและขามีพัฒนาการมากขึ้นค่ะ แต่เมื่อเดินเองได้ ลูกก็ชอบที่จะสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว เบลเองก็ต้องระวังความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ แนวทางในการเลี้ยงลูกของเบลคือการเลี้ยงลูกแบบธรรมชาติค่ะ ส่งเสริมให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบและที่เขาถนัดค่ะ เพราะเด็กในวัยนี้เนี่ยกำลังค้นหาความชอบและความถนัดของตัวเอง ดังนั้นเราควรเปิดโอกาสให้เขาอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากกิจกรรมสนุกๆแล้วนะคะ ก็ต้องไม่ลืมทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ จะได้เป็นการส่งเสริมทั้งภายนอกและภายในอย่างรอบด้าน ตอนนี้นินจาก็เริ่มทานอาหารตามวัยแล้วนะคะ แต่เบลก็ไม่ลืมที่จะหาอาหารเสริมให้ลูกด้วยค่ะ หลังจากศึกษาในเรื่องโภชนาการสำหรับเด็กมาพอสมควร เบลก็วางใจให้ลูกทานนมแพะค่ะ ซึ่งนมแพะที่เลือกมาก็นำเข้ามาจากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งผ่านการผลิตน้อย จึงมีสารอาหารตามธรรมชาติที่สูง โดยเฉพาะโปรตีน ซี พี พี หรือเคซินฟอสโฟเปปไทด์ที่ช่วยย่อยและช่วยดูดซึมสารอาหารสำคัญอย่างแคลเซียม แมกนีเซียมได้ดี ทำให้ร่างกายสามารถย่อยและดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ลูกมีน้ำหนักตัวดี และพัฒนาการที่ก้าวไปอีกขั้นค่ะ
ModernMom ModernFamily บ้านนี้มีทุกอย่าง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ กับช่วง Kids Discovery World ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ฮารุจะนำเสนอในวันนี้นะคะ จะช่วยให้เด็กๆจดจำพยัญชนะไทยได้ง่ายขึ้น และนำไปใช้งานได้จริงค่ะ ผ่านเกมการจับคู่และคู่เหมือนค่ะ ซึ่งการจำเพื่อการใช้งานหรือว่า working memory นะคะ เป็นหนึ่งในทักษะของการคิดเพื่อชีวิตที่สำเร็จหรือว่า อี เอฟ นั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันดีกว่านะคะ
ช่วง Kidscovery World ช่วง Kidscovery World ประจำสัปดาห์นี้ เราอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลจันเจ้าค่ะ กับกิจกรรมที่มีนิทานมาเป็นสื่อหลัก ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ภาษาไทย ที่จะช่วยให้เด็กๆ เข้าใจและจดจำพยัญชนะไทยได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ กิจกรรมนี้นำเสนอผ่านนิทานกุมารน้อยค่ะ ที่มุ่งพัฒนาทักษะความจำเพื่อนำไปใช้งานหรือ working memory ที่เด็กจะสามารถนำประสบการณ์ความรู้ไปพัฒนาการฟังพูดอ่านเขียนและคิด ให้เกิดประโยชน์สำหรับการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะการคิดเพื่อชีวิตที่สำเร็จ Executive Functions หรือ อี เอฟ ค่ะสำหรับการเรียนรู้พยัญชนะไทยกับกิจกรรมคู่เหมือนนั้น คุณครูจะแนะนำเด็กๆ ให้รู้จักกับพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวก่อนค่ะ ผ่านนิทานกุมารน้อย ซึ่งในนิทานก็จะมีตัวละครรูปภาพคน สัตว์ หรือสิ่งของที่มีความเชื่อมโยงพยัญชนะไทยค่ะ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีนครอันงดงามกว้างใหญ่ไพศาลอยู่ ชื่อว่านคร อ้าวรู้ได้ยังไงคะว่าชื่อนครจันเจ้า โอ้มีทหารแล้วรู้ได้ไงว่าชื่อจันเจ้า นี่ อ๋อมีธง
จากนั้นจึงให้เด็กๆหยิบตัวละครและผลัดกันออกมาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นการทบทวนความจำค่ะ ต่อมาคุณครูจะนำกลุ่มพยัญชนะที่มีลักษณะเหมือนกันหรือคล้ายกัน มาให้เด็กๆได้ลองแยกแยะความแตกต่างและอ่านตามค่ะ เพื่อฝึกการพูดอ่านและสังเกต โดยจะยกตัวอย่างเป็นกลุ่มๆดังนี้ค่ะ หมวดแรกกอไก่ ซึ่งจะมีพยัญชนะคล้ายกับตัวถอถุง และพอสำเภาค่ะ หมวดต่อมาบอใบไม้ ซึ่งจะมีพยัญชนะคล้ายกับตัวปอปาและสอฤษีค่ะเมื่อเด็กๆสามารถจดจำลักษณะความเหมือนและความคล้ายของพยัญชนะในแต่ละกลุ่มได้แล้ว คุณครูก็จะให้เด็กๆลองฝึกเขียนพยัญชนะตามรอยปะค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่เราจัดเนี่ยก็จะยึดองค์ความรู้ด้านสมอง แล้วก็กระบวนการเรียนรู้ของสมองเป็นฐาน อย่างกิจกรรมวันนี้ที่ได้นำเสนอไปนะคะ ก็จะเป็นนวัตกรรมการเรียนการสอนภาษาไทยที่อนุบาลจันเจ้าคิดค้นขึ้นเองนะคะ แล้วก็ยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กๆด้วย
ในทักษะการสอนภาษาไทยเนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของการทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนและคิดนะคะ
สำหรับกระบวนการเรียนรู้นี้เป็นกิจกรรมที่สามารถช่วยส่งเสริมทักษะความจำและการสังเกตได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญยังช่วยให้เด็กๆรักภาษาไทยอีกด้วย และพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับกระบวนการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยกับ Kidscovery World ค่ะ Family News Family News วันนี้พาคุณน้องหนูๆมาพบกับความสนุกใน Disney on Ice ปี สองพันสิบหก สุดพิเศษกับเอลซ่าอันนา และผองเพื่อนจาก Frozen ความสนุกสนานต้อนรับปิดเทอมสำหรับทุกคนในครอบครัวกลับมาอีกครั้งกับ Disney on Ice การแสดงประจำปีของเราตัวการ์ตูนดังจาก Walt Disney ที่จะมาโลดแล่นโชว์ลีลาบนลานน้ำแข็ง ให้ทุกคนได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของโลกเวทมนต์อันตรการตา และเรื่องราวสุดประทับใจของเหล่าเจ้าหญิงและเจ้าชายดิสนีย์ให้ทุกคนที่ชื่นชอบ ในตอน Disney on Ice Present Magic Cat Ice Festival ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี และร่วมสนุกลุ้นชิงบัตรเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ModernMom TV ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเนื้อหาสาระที่เรามอบให้ในวันนี้
โอ
ต้องบอกว่าครบถ้วนเรื่องการเลี้ยงเด็กตามธรรมชาติสำหรับเด็กเล็ก
้
ไปถึงเด็กปฐมวัยกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ ผ่านหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน กิจกรรมกลุ่ม กระบวนการการเรียนรู้ในโรงเรียน และก็เรื่องข่าวสารรอบตัวที่สำคัญกับพ่อแม่ และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็กทุกคนนะครับ
แหมวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะของเราสองคน
อืม ฮะ ครับ
พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะกับรายการ Modern Mom Modern Family
Modern Mom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่าง และก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สถานที่ถ่ายทำสวยๆของเรา โครงการ Java Bay ในเครืออนันดา Development จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คุณปูน
Modern Mom Modern Family บ้านนี้มีทุกอย่าง